สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวน ที่รัก ไดอารี่ของคนสวนแฟนเพจนะคะ วันนี้จะพาลงสวนค่ะสวนที่นี่มีต้นไม้ไม่กี่ชนิดนะคะ แต่ก็ให้ความร่มรื่นมากทีเดียวนะคะ ที่เห็นใบเมื่อสักครู่นี้เป็นต้นขนุนนะคะ ส่วนนี้คือต้นชมพู่ค่ะ ใต้ต้นชมพู่เราจะวางกล้วยน้ำว้าไว้นะคะ ไว้ให้นกในสวนลงมากินนะคะ นกชนิดแรกนะคะ นกปลอดสวนนะคะ นกปลอดสวนนี้ชอบอยู่ในพื้นที่เกษตรนะคะ ที่มีสวนผลไม้นะคะ หรือในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งมีต้นผลหมากรากไม้นะคะ อาหารที่กินก็คือพวกไทร ต้นหว้า ชมพู่ มะละกอ มะม่วงนะคะ หรือผลตำลึงสุก แล้วก็พวกแมลงหรือหนอนนะคะ นกปลอดสวนนะคะ มักจะพบกันเป็นคู่หรือฝูงเล็กๆนะคะ หากินตามต้นผลไม้ ไม้พุ่ม และลงมายังพื้นดินเป็นครั้งคราวนะคะ มักจะเกาะในบริเวณที่เป็นที่โล่งนะคะ ในช่วงกลางวันที่อากาศร้อนก็จะหลบอยู่ตามพุ่มไม้นะคะ ในวัยเจริญพันธุ์นั้นจะผสมพันธุ์กันในช่วงฤดูร้อนนะคะ หรือระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนะคะทำรังเป็นรูปถ้วยทำรังตามต้นไม้หลายชนิดนะคะ โดยเฉพาะไม้ผลเช่น ขนุน กระท้อน ชมพู่ มะม่วงนะคะ แล้วก็รังจะอยู่สูงจากพื้นประมาณ 2.5 ถึง 4.5 เมตรนะคะ ในแต่ละรังมีไข่ 2-3 ฟองค่ะ นกชนิดต่อไปที่ลงมากินกล้วยน้ำว้านะคะ นกชนิดนี้ชื่อนกกางเขนบ้านนะคะ นกกางเขนบ้านนี้นะคะ เป็นนกชนิดหนึ่งที่กินแมลงนะคะ มีขนาดไม่ใหญ่นักยาวประมาณ 18 ถึง 20 เซนติเมตรนะคะ ส่วนบนลำตัวจะสีดำเงานะคะ ส่วนล่างตั้งแต่หน้าอกลงไปจะเป็นสีขาวหม่นนะคะ ใต้หางและข้างหางจะมีสีขาว ปีกมีลายผ้าสีขาวทั้งปีก ตัวผู้สีจะชัดกว่าตัวเมียนะคะ ส่วนที่เป็นสีดำในตัวผู้นะคะ ในตัวเมียจะเป็นสีเทาแก่ ปากและขาสีดำนะคะ มักจะพบเป็นตัวเดียวหรือเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะ จะหากินแมลงตามพุ่มไม้ บางครั้งก็จะโฉบจับแมลงกลางอากาศนะคะ หางของมันมักกระดกขึ้นลงนะคะ ร้องเสียงสูงบ้างต่ำบ้างนะคะ ฟังไพเราะนะคะ จะทำรังตามโพรงไม้ที่ไม่สูงนัก มักจะวางไข่ครั้งละ 4-5 ฟองนะคะ และตัวเมียเท่านั้นที่จะกกไข่ และจะฟักไข่นานประมาณ 8-14 วันนะคะ อายุ 15 วันแล้วก็จะเริ่มหัดบินนะคะ นอกจากนี้ยังพบนกเขาใหญ่ กระรอก กระแต ลงมากินกล้วยในสวนนะคะ มนุษย์และนกต่างๆนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศค่ะ ที่ต้องพึ่งพาและสัมพันธ์กัน หากส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไป ย่อมต้องมีผลต่อส่วนที่เหลืออยู่อย่างแน่นอนค่ะ